โรตารี่ โรตารี่ ประเทศไทย ประเทศไทย สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีมาประชุมวิชาการโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปได้มาเจอมวลมิตรโรตาเรียนซึ่ง ชาวโรตารี่มีบุญคุณต่อจังหวัดลำปางและโรงพยาบาลลำปางเมื่อครั้งทำโครงการเปิดสวิตช์หัวใจโรตารี่สร้างศูนย์ผ่าตัดหัวใจเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา เก้าสิบสี่ ล้าน วันนี้เราได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของประเทศภายใต้การนำของนายแพทย์บรรเจิดนนทสุดได้ไปรับรางวัลเลิศลักษณ์มาแล้ววันนี้มาเจอชาวโรตาเรียนซึ่งอยู่ที่นี่เป็นใครอยู่ที่ไหนเรามาทำความรู้จักกับมวลมิตรโรตาเรียนกลุ่มนี้กันนะครับ สองสาม
ค่ะสวัสดีค่ะ รุจิราสรุจิกำจรวัฒนะนะคะ นายกโรตารี่หมากแข้งค่ะ มาต้อนรับคู่มิตรของเรานะคะ คู่มิตรหัวหินค่ะ
สวัสดีค่ะ จากสโมสรโรตารี่หัวหินนะคะ วันนี้เรามาร่วมทำบุญกับทางสโมสรหมากแข้งนะคะ
ใช่ห้าวัดค่ะ
แล้วที่ลืมไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ทางหัวหินเราเนี่ยมีสายการบินของ แอร์เอเชีย โปรโมทการท่องเที่ยวนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปท่องเที่ยวที่หัวหินนะคะ แล้วเจอกันค่ะ วันนี้เรามา
มาทำบุญห้าวัดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มีวัดถ้ำสหายนะคะ ที่เราจะไปวัดแรกเป็นเกจิอาจารย์ดังของจังหวัดอุดรธานีนะคะหลวงปู่จันเรียนค่ะค่ะ แล้วก็วัดที่สองจะเป็นวัดภูตะเภาทองนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่กุดบักไฟ แล้วก็วัดที่สามจะเป็นวัดภูเขาช่องชาตินะคะ อยู่หนองบัวอยู่หนองบัวซอ
ค่ะ
แล้วก็วัดที่สี่จะเป็นวัด วัดป่าทองปานนะคะ แล้ววัดที่ห้าวัดสุดท้ายก็คือไฮไลท์ของเราเป็นวัดป่าบ้านตาดค่ะ เราจะไปชมพิพิธภัณฑ์หลวงตามหาบัว แล้วก็ถ่ายกับพระเจดีย์ที่กำลังสร้างค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราสโมสรโรตารี่หัวหินได้มาทำบุญร่วมกับสโมสรโรตารี่หมากแข้งทุกๆปีแล้ว ที่สำคัญค่ะ มิตรภาพเกิดขึ้น เป็นเวลาที่ยาวนาน ทั้งนี้และทั้งนั้นพวกเรา มวลมิตรโรตาเรียนก็มีความรู้สึกที่ ดีใจและ ได้รับเกียรติจากสโมสรหมากแข้งนะคะ ที่ได้มาในวันนี้นะคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นอย่าลืมนะคะ มาหมากแข้งแล้วต้องไปหัวหินด้วยค่ะเพราะตอนนี้ที่หัวหินเราการท่องเที่ยวเรากำลังบูม
โอเค
แล้วก็เรามีสายการบินใหม่ๆนะคะ
ดิฉันวาสนาศรีกาญจนาค่ะ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำด้วยนะคะ แล้วก็เป็นอดีตนายกสโมสรโรตารี่หัวหินค่ะ เรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะคะ ตอนนี้เรามีสายการบินแอร์เอเชียนะคะ ที่บินโดยตรงจากอุดรไปที่หัวหินด้วย เรายินดีต้อนรับค่ะ ต้องการห้องพักอาหารเครื่องดื่มราคาพิเศษ ตอนนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อดีตนายกวัชราพรพาน้อยนะครับอ่าแล้วก็เป็นประธานทุนการศึกษาของสโมสรโรตารี่หมากแข้งด้วยนะคะค่ะก็เป็นเจ้าของโรงแรมเดอะปรินเซสนะคะซึ่งเป็นโรงแรมที่สวยหรูนะคะแล้วก็สไตล์ฝรั่งเศสนะคะตอนนี้มีลูกค้าให้คำความสนใจแล้วก็มาพักเป็นจำนวนมากนะคะขอเชิญชวนพี่น้องทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะคะที่ สนใจอยากจะมาพักที่อุดรมาพักที่อุดรอย่าลืมพักที่โรงแรมเดอะปรินเซสนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
ค่ะอุดรก็ไม่แพ้กันนะคะเจ้าของ
ครับและนี่ก็คือ มิตรภาพของชาวโรทาเรียน ซึ่งเราเป็นผู้ที่มีแต่ให้ภายใต้ โฟร์ Way Test ของเราเป็นความจริงอิงเที่ยงธรรมนายไมตรีดีต่อทุกฝ่าย เมื่อเราเป็นโรทาเรียนเราก็จะได้มิตรภาพ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกสโมสรโรตารี่ของจังหวัดไหน มีโอกาสไปเป็นสมาชิกด้วยนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ โรตารี่ โรตารี่ ประเทศไทย ประเทศไทย